ครับผมก็วันนี้มาตอบกับคอมเมนต์นะครับ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะครับถามมานะครับว่า อ่า สิบเอ็ดแขนะครับ สิบเอ็ดแขเก้าศอกนะครับจะละแข ตอนไหนนะครับว่าจะละละแขตอนกี่ศอกนะครับ ครับผมตัวนี้เป็น สิบหกเสานะครับตัวนี้ ไม่ใช่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้จะเป็นสิบหกตัวนี้เป็นสองตาเอาแขทีนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตัวแขนะครับ นี่ครับ สองตาเอาแขนะครับ ตัวสิบเอ็ด ตัวสิบเอ็ดเสานะเป็นเอาตาเว้นตานะครับเอาแขนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สามเซนนะครับตัวนี้ตัวพี่เขาถามว่าว่าห้าเซนนะครับแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับก็ว่ากี่เซนนะครับ เซนเก้าศอกนะครับ เดี๋ยวถ้าจะให้ดูแบบนี้มันจะ เกิดการลายหู ลายตานะครับเกิดอะไรลายหูลายตานะครับเดี๋ยวผมก็ มีแผ่นกระดาษนะครับมาให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเก้าแหเก้าศอกนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่เจ็ดศอกนะครับตัวนี้แปดศอกเก้าศอกนะครับ ตัวนี้เป็น คือเก้าศอกก็คือเก้าศอกรวมเพลานะครับ ครับว่าจะละกี่ศอกนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเราจะเอา จะเอาเพลาสองศอกนะครับก็คือตัวที่แปดกับตัวที่เก้านี่คือเพลานะครับ ตัวนี้เราก็ทำมาทำตัวผูกเพลาอยู่ที่เจ็ด อยู่ที่เจ็ด เจ็ดศอกนะครับตัวนี้นะครับต้องมาทำ อยู่ประมาณนี้นะครับตัวทำผูกเพลานะครับ ก็ใส่ที่เจ็ดศอกนะครับ ก็คือเพลาสองศอกนะครับ ทำตัวนี้นะครับ เราก็ ตัวนี้ก็เป็น ตัวแขนะครับ เราจะเอาลงมาครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับครึ่งหนึ่งสัก หกศอกครึ่งนะครับเราก็หยุดแล้วก็ละแขนะครับก็เราก็ไม่เอาไม่ไม่เอาแขแล้วนะครับหกศอกครึ่งนะครับ หกศอกครึ่ง แล้วก็สานลงมาเป็นเจ็ดศอกแล้วก็ทำที่ผูกเพลานะครับ ไม่งงนะครับ หกศอก หกศอกครึ่ง ทำเพลานะครับทำที่ผูกเพลานะครับตัวนี้ หรือว่าท่านพี่ก็จะทำ เพลาลึกแค่หนึ่งหนึ่งศอกคืบนะครับ หนึ่งศอกนิดหน่อยนะครับก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำผูกเพลาตรงนี้นะครับ นะครับ ผูกเพลาตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สานลงมาให้มันได้ เจ็ดศอกนะครับทำแขมาเจ็ดศอกนะครับ นะครับ อ่าตัวนี้เป็นปกติก็เป็น อ่าเอาตาเป็นตาครับตัวนี้ผมก็มาประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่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 งงนะครับ อ่า ละตอนเจ็ดศอกก็ได้นะครับ ถ้าเราจะทำเก้าศอกนะครับก็เป็น ก็มาก็แปด เจ็ดศอกครึ่งนะครับตัวเจ็ดศอกครึ่ง แล้วก็สานลงมานะครับ กี่ศอกก็ถึงเก้าศอกนี่แล้วประมาณนี้นะครับ ความบานนะครับก็ก็มีในส่วนนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะ ทำอืมอืม ศอกคืบนะครับเป็นเพลานะครับ แขนเราก็มาอีกก็ได้ครับ เอามาจนเกือบสุดก็ได้ครับเกือบ เอ่ออย่างเช่นอย่างเช่นนะครับก็ตัวนี้เป็นแขนนะครับสมมุตินะครับ เป็นตัวแข เราก็มาทำที่ผูกเพลาแค่ตาหนึ่งสองตาก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ
กันนะคะฝากกันฝาก
ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ถ้าทำแบบนี้มันจะบานนะครับมันจะออกดีนะครับแห
แม่ทุก
ถ้าเกิดว่าเรา
นะคะจากผู้เสียหายนะคะ
เว้นช่วงช่วงเจ็ดศอก ช่วงนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยบานเท่าไหร่นะครับ
เงินนะคะ
ถ้าเรา ยิ่งตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวผูกเพลากับตัวแขเนี่ยใกล้กันครับมันก็จะ อ่ามันก็จะบานดีนะครับ ถ้าเราทิ้งไกล มันก็จะ ความบานมันก็จะลดลงนะครับนิดนึงนะครับ แขเยอะมันก็ เอ่อเนื้อแหมก็มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่งงนะครับเนาะ ผมแนะนำก็คือ ถ้าจะเอาเพลา สองศอกนะครับ ที่ผูกเพลาก็ตรงนี้นะครับที่ผูกเพลา อ่าที่ผูกเพลาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยแขนมาจุดนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจุดนี้ก็ได้นะครับ ทิ้งตอนหกศอกครึ่งก็ได้ หรือว่าจะเอามา เกือบถึงที่ผูกเพลาก็ได้ครับตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าถึงมาถึงจุดนี้มันก็จะ หวานออกดีนะครับหวานบานหวานออกดีกว่าตัวข้างบนนะครับตัวแขนมันเยอะกว่านะครับมันก็จะออกดีกว่านะครับ หรือก็จะเอามาข้างล่างก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นเจ็ด เจ็ดศอกครึ่งนะครับ ก็ได้ครับ ก็ความจริงก็เอาแค่เจ็ดศอกครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เพลาอยู่ที่ หนึ่งศอกกับคืบหนึ่งนะครับ คืบมือครับ ประมาณนั้นนะครับไม่งงนะครับ หรือว่ามันเยอะไปนะครับลายหูเวียนหูเวียนตาลายหูลายตานะครับ ก็นี้ก็ได้นะครับ ก็กรณีประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับก็นี่แข ก็เหมือนเดิมครับ ขึ้นอยู่กับเรานะจะเอาเผาลึกเผาตื้นนะครับ ครับความจริงก็เอาสัก ศอกคืบก็พอนะครับทีนี้ก็ทำที่ผูกเพลานะครับ นี่ครับทำที่ผูกเพลาทำ เราก็สานไป กับ ถึงตรงนี้เราก็สานวนวกมาอีกทีนึงแล้วก็ลบมาอีกทีนึงนะครับมันก็เป็นสามเส้นนะครับทำที่ผูกเพลานะครับ มาละแขถ้าตรงนี้ก็ได้นะครับเจ็ดศอกก็ได้ครับหรือว่าสักเจ็ดศอกครึ่งก็ได้นะครับ ได้ครับแล้วขึ้นอยู่กับเราจะสานนะครับ ความจริงก็ตัวนี้นะครับบานกว่านะครับ เอามาใกล้ๆใกล้ๆที่ผูกที่ เอาใกล้ที่ ผูกเพลาครับมากที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับน่าจะไม่งงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ มาตอบกับคอมเมนต์นะครับถ้าผมจะพิมพ์ตอบมันก็จะ ยาวนิดนึงนะผมเลยทำคลิปให้มัน มันก็จะง่ายกว่านะครับ ประมาณนี้ครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมครับกด ถูกใจครับ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับก็ช่วยๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ